โอเคครับผมก็อยู่กับเกมวันพันแมวนะ ก็ก่อนไปทำงานครับผมก็อัดคลิปนิดนึงนะอ่ะโอเคก็เอาไว้ลงตอนเย็นนะครับ ก็จะได้ดูวันนี้แหละ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ID นี้มีอะไรนะ ก็เริ่มที่พลังเลย พลังก็ 86 ล้านอ่ะ ก็ใกล้ใกล้เคียง100ล้านนะ อีก 14 ล้านเองอ่ะหรือ 123 นะครับ อันดับล้านประลอง 56 ก็บอกว่าเป็น ID บ้านโตแบบหนักๆ อีก ID หนึ่งนะ อันดับพลัง 45 เคยสูงสุดอยู่ที่ตีไป 90 ล้านนะ โอเค อันดับหนึ่งนี่คือแบบ 182 ล้านเลยเหรอ พลังห่างกันคือแบบครึ่งหนึ่งแต่เราก็อยู่ประมาณนี้แหละ อันดับประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว โอเค ตัวละครสุดแกร่งนะครับ 54 กิลอันดับที่ 1 ปะ อันดับที่ 4 SSR UR SSR Plus โอเค ก็มีโบลอสแล้วก็อะตอมิกสำหรับ UR นะ ส่วน SSR Plus มีค่อนข้างเยอะเลย คาบุโตะกระบองเหล็กเกริวอะตอมิกโกเกสึเกโลเกโลอัศวินขับเคลื่อนแมวสกัดโกริบัสเมทาไนแล้วก็ดาร์คชายครับ ไปดูของตัวละครกันของตัวละครก็ ID นี้มีเติมนะไป 800 กว่าแบงค์มั้ง อันนี้คือส่องมาแล้วนิดนึง ตัวดำก็การันตีตัวที่จะเข้าในเดือนหน้าแน่นอนครับผมก็เก็บเพชรกันไปนะ แล้วก็การันตีอาวุธด้วยอีก 4 ใบเอง หินพัฒนามีประมาณนี้ครับผมใครแบบ อยากดูก็ stop เอานะเดี๋ยวเราไปต่อกันครับ เพราะว่าของเยอะมาก อะตอมิกครับผมอาวุธ 3 ดาวนะ โอเคโบลอสอาวุธ 2 ดาว ดาร์กชายพัส2อาวุธ 3 ดาวเมสกาด5ดาวม่วงครับอาวุธ 3 ดาว เกโลเกโลอาวุธ 3 ดาวโคลิบาสอาวุธ 3 ดาว ด้วงอาวุธ 3 นะครับผม เกริวอาวุธ 3เมทาไนท์ย่อยไปละ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เป็นกรอบสีใหม่นะ ซึ่งเป็นสีเขาเรียกสีอะไรสีส้มอ่ะ ไม่ใช่สีแดงนะ จะเป็นแบบแดงๆส้มๆนะ เลเวลต้อง 120 กว่าบวกนี่แหละ โอเค ต่อไปเราลองไปเขียนอะไรที่สิ้นสุดกันเลยปะอ๋อ ดูโซนวันนี้วันจันทร์ อ๋อ วันจันทร์ ไปดวลกับเพื่อนในกิวก็ได้ เดี๋ยวขอดู PVP ลานประลองก่อนนะ เขาจัดยังไง อ๋อ เอาหลินหลินเข้าใช่ป่ะในทีมคอเป็นโบลอส โอเค เดี๋ยวเราจัดตามนี้เลยแล้วกัน หรือไม่เอาเข้า เอาเพื่อความหล่อเท่ เอาตัวแบบนี้แหละ <laughs> ได้ปะ หลินหลิน อุ้ย เกโลเกโล มาพร้อมกับ skin ด้วย เอาเข้าแทน โกลิบาสเหรอ ก็ได้อยู่แหละ โอเคลองไปสู้ดูแล้วกันนะ ลองดวลกับเพื่อนในกิลด์ดูแล้วกันเหมือนเดิมครับผมแต่ระดับไปอันนี้เราขอสู้สักประมาณ30ล้านไปเลยสุ่มๆไปเลยครับ30ล้านกับ70กว่าล้านนะ เอ้ย ตีไป80ล้านก็79ล้านพลังห่างกัน50ล้านครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเราปล่อยออโต้ไปเลย อ๋อเราลืมเอาโซนิกมาบัฟความเร็วแต่ไม่เป็นไรครับผมวิชาดาบแสงดาว โอเค ติดบทขยี้ไปแบบ 3-4 ตัว5ตัวเลยหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้ไปครับผมฟาดกระหน่ำ แต่เรามีดาร์คชายครับผมแน่นอนก็คอยสะท้อนเขานะขึ้นจิตบทขยี้ครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา พายุข้างต่อครับ โอเคมีตัวตุยหนึ่งตัวขวานสับยักษ์ใหญ่ เรียบร้อยครับผมโบลอสตายครับแล้วก็ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวครับโบลอสของเราไปครับตู้ม เกียโลกิโลครับคำสั่งทำลายล้างก็หวังว่าจะโดนใบได้นะ มีตัวโดนใบโอ้โดนใบทุกตัวเลยเหรอ อย่างนี้เขาก็ได้ตีธรรมดามาแล้วมั้ง เขาจะอยู่ถึงตีธรรมดาหรือเปล่าครับ เหลือตัวเดียวทัตสึมากิ เรียบร้อยหวานเจี๊ยบครับสำหรับรอบแรกนะ เอาโอเคต่อครับ30ล้านแล้วก็เอา40ล้านเลยแล้วกัน โอเคลองสู้ดูครับว่าจะเป็นยังไง มา เขามีคิงนะเขาแบบได้เริ่มก่อนแต่เรา เอาตัวแท้งมาครับผมเปิดก่อนได้ปูดแน่นอนครับสำหรับทีมเขา บทขยี้ไปถึง 3-4 ตัวเลย โอเค โอ้ยบทขยี้ เยอะเลยอ่ะ แต่เราสะท้อนได้นะบอกเลย ขึ้นจิตบทขยี้ อ่ะเต็มที่ครับเต็มที่เลย พายุข้าง บอกก่อนครับทีมเราโคตรหนา ฟาดกระหน่ำ ตุบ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  มารัวๆวิชาดาบแสงดาว โอ้ถ้าจะขนาดนี้นะ ถ้าจะขนาดทำไมคิงช้าจังเลย โอเคคิงช้าไม่เป็นไร ขวานสับยักษ์ใหญ่ครับผมของแมวสกัดนะแผนไล่โจมตีเราทำงาน ปืนใหญ่คำรามถล่มดาว ตูม เฮ้ยมีตัวตุยไปหนึ่งตัว เอางี้ขอแค่ใบเขาได้ก็สบายใจแล้วอะ ตีเราไม่เข้าครับผม ถึงตีเข้าก็โดนสะท้อน damage นะ วิชาดาบแสงดาวของเขามาแบบรัวๆเลย มารัวอย่างกับเปิดโปรครับ มาอีกแล้ววิชาดาบแสงดาว มาไม่เป็นไรนะ ขึ้นจิตบทขยี้ ตูม โอเค ตีธรรมดาไป ตีธรรมดาไปอีกที แล้วก็ขึ้นจิตบทขยี้มาอีกที เราแทบไม่ได้เล่นแต่เราก็ยังอยู่ครบครับ ได้เวลาที่เราจะสวนกลับแล้ว ตีไป โอ้โห ไปก็ผมวิชาดาบแสงดาว อะตอมิกเกือบตุย ไปก็ผมปืนใหญ่คำรามถล่มดาว ตูม ตูมทีเป็นไง หน้าหงายไปดีทั้งทีมอ่ะ โอ้โห โกงมากทั้งทีมเลย ขอคนที่สูสีกับเรา100 ล้าน ไม่น่าสู้ครับผม100 ล้านไม่สู้ 70 ล้าน อันนี้น่าจะมีสูสีกับเราบ้างละ แล้วเขาก็ มีตัวบัฟความเร็ว ไม่กลัวครับผมบอกเลย อันนี้อาจจะไม่ใช่ทีมหลักเขาแต่ก็ไม่เป็นไรแหละ เล่นไปเล่นไป โอเค มาถึงเราก็แผ่นไล่โจมตีก่อนครับผม วิชาดาบแสงดาว โอ้โห โดนบทขยี้ทั้งทีม แสงแฟลชโจมตีครับ ทีมเราเหมือนแบบเป็นแทงค์อะ แบบรอสวนอะ รอเคาน์เตอร์อะ ให้เขาเปิดก่อนมาก็โดนสะท้อนอะไรแบบนี้ แล้วทีมเราก็มีชุบชีวิตมีความหนา พอมาถึงรอบเราแบบความเร็วนี่ไม่จำเป็นครับผม แบบรอสะท้อนอย่างเดียว หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่โดนซุยริวเก็บหมดอะไรแบบนี้ไม่เอานะ โอเค ขวานสับยักษ์ใหญ่ ตูม ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวครับผม อันนี้เรียกได้ว่าเซิร์ฟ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 ก่อนนะ อย่าเพิ่งตายนะ ขอใบ้ได้ถูกตัว ตัว damage อะ อย่างซุยริวอะไรแบบนี้จะดีมาก ครับผม ระเบิดจู่โจม ตุบตับ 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 โอเค แสงแฟลชโจมตี แล้วก็เสียงแห่งความหวัง อุ้ย แบตใกล้หมดแล้ว โอเค มาครับผม หมัดมังกรเหินนภา ตีรัวๆตีรัวๆ3ที4ที โอ้โห ไม่มีตัวหลักเราตายสักตัวครับโอ้โหแต่หลอดเลือดหรืออะไรอะหลอดเลือดหรือบาร์โค้ดครับผมหนามาก แสงแห่งความหวัง มันถึงเวลาที่เราจะสวนไปเหมือนทุกทีแล้วครับ ไปครับผมวิชาดาบแสงดาว บอกเลยเราอาวุธ3ดาวนะ ตามด้วยโบลอสโบลอสต่อครับผมปืนใหญ่คำรามถล่มดาว ตุ้มตุ้มทีเป็นไง มีตัวหงายไป1ตัวครับผมแล้วก็มีตัวหลับไปอีก1ตัวแต่เดี๋ยวก็ฟื้นมาครับคำสั่งทำลายล้าง โอเค ตีไปตีไป ดาร์กชัยตีธรรมดานะเพราะว่าพลังงานเราหมดละปืนใหญ่คำรามถล่มดาวมาครับ ตุ้ม ตุ้มทีคือแบบเอ้ยโบลอสแล้วหน้าหงายแล้วนะ ขวานสับยักษ์ใหญ่ เอาเรื่องเกิน โอเคขอกดข้ามเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานละ อ่ะสักหน่อย ตัวหน้าเรายังอยู่เรามีแมวสกัดคอยชุบด้วยมาดูกันว่าจะชนะหรือเปล่า อ๋อก็พ่ายแพ้ไปนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบ อยากจัด ID บ้านโตนะแล้วก็ ID นี้เอ้ยถึงเราแพ้เมื่อกี้แต่เราก็มีตัวดำที่จะเปิดตัวใหม่พลิกเกมหรือเปล่าไม่รู้ตัวอะไรเข้ายังไม่รู้เลย ใครที่สนใจนะครับ ID นี้ราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับพลังเกือบ100 ล้านนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปครับโอเคครับขอบคุณครับ